I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมนั่งดูไอ้ตัวนี้ไว้เพื่อนๆ ดู UOB ตัวเนี้ยเป็นสินเชื่อนะครับ สินเชื่อทะเบียนรถยนต์นะครับ ชื่อว่า UOB Car2Cash นะครับ แล้วเขาทำเว็บค่อนข้างดีนะ แล้วผมรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเนาะ อยากจะเอารถไปแบบ เอาเขาเรียกว่าอะไรอะภาษาเขาเรียกว่าอะไรเอาเล่มไปค้ำไปให้เขาแล้วก็เอาเงินมานะครับ แล้วก็ ผ่อนเขาใช่ไหมเรียกอย่างนั้นเอาเงินก้อนมาแล้วเราก็ทยอยผ่อนเขาประมาณนั้น เพื่อนๆที่อยากได้เงินก้อนนะที่มันแบบเดือดร้อนจริงๆอ่ะเพื่อนๆลองดูตัวนี้ดิ เดี๋ยวผมจะอ่านข้อมูลให้ฟัง แล้วก็พรีเซนเตอร์เป็นพี่เผือกนะครับ มันเป็นของเครือ UOB นะครับ นี่ดูตรงนี้เล่มมาเงินไปรถยังอยู่แค่นี้ก็ชัดแล้วนะครับ เอาเล่มให้เขาไปนะครับ เอาเงินมาแล้วก็รถยังอยู่นะครับ แต่เราต้องผ่อนกันด้วยนะเขาก็มีดอกเบี้ยนะ เนี่ยเขาก็มีดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายนะครับ พี่เผือกเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ดูอันนี้ก่อน ดอกเบี้ยต่ำ 0.45 ต่อเดือน 0.45 นี่ต่ำนะทุกคน ไม่ถึง 1 นี่ต่ำนะ ไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนด้วย วงเงินสูงสุด 100% ด้วยนะ รับฟรีบัตรเติมน้ำมัน PTT Station มูลค่า 12,000 ด้วยนะ อะไรวะเนี่ย ให้เงินแล้วก็ให้เติมน้ำมันด้วย อะไรมันจะดีขนาดนั้นวิ นั่นน่ะสิ มันจริงหรือเปล่า ใครใช้อยู่ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ใครไปขอมาแล้ว แล้วมันโอเคมั่งนะครับ เนี่ยรถคันนี้มีแต่ให้นะครับ เพื่อนๆอย่าไปเชื่อโฆษณามาก ลองถามเจ้าหน้าที่ดู แต่ผมเห็นเขาคำนวณ ดอกเบี้ยมาแล้วมันก็ไม่ได้แพงมากนะ แถมบัตรเติมน้ำมันบอกไปแล้ว เนี่ยได้เงินเร็วอนุมัติไวนะครับ ผ่อนสบาย แสนละ 60 บาทต่อวัน เฮ้ย วันละ 60 บาทเนี่ย ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถ้าเราเอาเงินมาสร้างรายได้นะ สมมุติเพื่อนๆเปิดร้านขายของใช่ไหม แล้วต้องการเงินสักแสนหนึ่งมาหมุนใช่ไหม เพื่อนๆก็ต้องตั้งใจทำจริงให้มันขายของได้นะ พอขายของได้กำไรให้มันเกิน ให้มันได้กำไรหลายๆบาทอะเพื่อที่จะเอาขั้นต่ำเนี่ย60 บาทต่อวันนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ให้มันได้เกิน 60อ่ะ โอ้ นะครับ คิดแบบนี้อาจจะง่ายไปแล้วมาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ สินเชื่อนะครับ ทะเบียนรถยนต์เนี่ย UOB to Car to Cash เนี่ย ไม่ต้องโอนกรรมสิทธิ์ รถยนต์ในเล่มด้วย ก็แค่เอาเล่มให้ฝากเข้าไปเหรอ โอ้ โดยผู้ขอสินเชื่อยังมีชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์และสามารถใช้รถยนต์ได้ตามปกติ อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นเนาะ สนใจคลิก เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ไม่ต้องกลัว แต่ผมอ่านข้อมูลให้ฟังก่อนนะครับ ดอกเบี้ยต่ำนะครับ เขาบอกว่าดอกเบี้ยมันต่ำนะครับ เริ่มต้นเพียง 0.45 ต่อเดือนนะครับ เปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะครับ แต่ต้องช่องทางออนไลน์เยี่ยมเลยนะครับผ่านลิงก์ผมแล้วกันนะครับ ผมทำคลิปก็เอาผ่านลิงก์ผมแล้วกันนะให้ค่าน้ำลายผมหน่อยตั้งแต่1มกราถึง31ตุลานะครับถึงสิ้นเดือนนี้นะครับเดือนนี้เดือนตุลานะครับ ผ่อนยาวผ่อนนาน ระยะเวลากู้ยืม12ถึง72เดือน12 12 5 6 12 6 2 7 74มันกี่เดือนหรอวะ เกิน5ใช่ไหม <laughs> งงแล้วเอ้ย12 5 60 12 6อ๋อ6ปี72เดือนนะครับ รับรถ อายุสูงสุด16ปีรถเก่าก็ได้รถเก่าก็ได้นะครับรถเก่าก็ได้นะครับ ไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนสะดวกง่ายวงเงินสูงสุด 100% ของราคาประเมินอนุมัติไว ภายใน1ชั่วโมงเอ้ยใครเดือดร้อน ลองดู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 นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ก็กดลิงก์เข้าไปแล้วก็มันก็จะขึ้นหน้านี้เนี่ย ก็กรอกเลยเนี่ย ชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์อีเมลอาชีพนะครับรายได้ต่อเดือนก็บอกเข้าไป 15,000 อย่างน้อยนี่ก็เขียน 15,000 อย่างน้อยนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ต้องการคือตัวนี้แหละนะครับ Car to Cash นะครับแล้วก็ระบุ อ๋อมีระบุรถด้วยนะครับเราให้เข้าไปนะครับ ทะเบียนรถยนต์ข้อมูลเพิ่มเติมยินยอมยินยอมตกลงนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับเรื่องเขาก็ ติดต่อประสานงานเองนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับเพื่อนๆก็ส่งเรื่องไปก่อนเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันต่อ เนี่ยผมชอบตรงนี้เว้ยทุกคน วงเงินสูงสุดนะนี่คุณสมบัติก่อนนะ วงเงินเพื่อนๆหาอ่านเพิ่มเอานะ <laughs> เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้เพื่อนๆกดเข้ามามันจะเด้งมาหน้านี้ก็อ่านข้อมูลซะนะครับหรือไม่ขี้เกียจอ่านก็ส่งเรื่องไปก่อนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็ถามนะครับแค่นั้นเองนะครับ สายขี้เกียจอย่างเรานะครับวงเงินกู้ สูงสุด 100% จากราคาประเมินรถยนต์ไม่เกิน2ล้านบาทให้เยอะอยู่นะ ระยะเวลานะครับ12ถึง72เดือนนะครับ ดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน 24% ต่อปีก็ตามกฎหมายเนาะ สูงสุดไม่เกิน 24% ต่อปีนะครับ ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเหมือนกู้แบงค์เลยนะครับ นี่ ตารางคำนวณสมมติ100,000แล้วกันง่ายๆนะครับสมมติเราจะเอาเงินแสนนะครับไปแบบ ขายของหมุนเงินได้ทันนะครับจะเอาแบบเงินแสนมาหมุนนะครับ ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกก็คือ 12% นะครับ ผ่อนชำระ48งวด12 4ก็คือ4ปี4ปี4ปีนะ ค่างวดต่อเดือนตกประมาณ เดือนละ 2,600 เท่านั้นเองนะครับ 2,600 ก็โอเคนะ โอเคเลยนะ 2,600 48 เดือนนะครับแล้วก็รวมดอกเบี้ย ตลอดอายุสัญญาก็คือ4ปีเนี่ย ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 26,400 กับอีก2บาทอันนี้คือ 12% นะครับตามที่เขาเขียนไว้นะ อันเนี้ย4 ปีนะดอกเบี้ย ถือว่าไม่เยอะนะครับ 12% 26,000 นะครับ เพื่อนๆลองเวทดูแล้วกันนะแต่ผมว่ามันไม่เยอะมากสำหรับคนที่เดือดร้อนแล้วก็ ตั้งใจที่จะทำงานจริงๆนะสมมุติหมุนเงินไม่ทันเนี่ย100,000เนี่ยเอาไปหมุนซื้อของแต่ต้องขายของให้มันมีกำไรด้วยนะกำไรมันต้องเกินสิ่งที่เราลงทุนไปนะมันถึงจะเอามา cover กันได้นะครับเนี่ยแล้วก็ยอดทั้งหมดมันก็ 100,000 ก็อีก 26,402 บาท4 ปีนะครับ4 ปีเรา ให้ดอกเข้าไปแค่ 26,402 บาทนะครับเพื่อนๆว่าไง ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลนะถ้า ช่วงเวลาเนี้ยเพื่อนๆอาจจะเดือดร้อนจริงๆแล้วมันถูกต้องตามกฎหมายไงมันไม่ใช่แบบไปกู้นอกระบบที่มันเกินเยอะกว่านี้นะครับเพื่อนๆจะเจ็บตัวได้แต่ว่าอันเนี้ย เขาคงทำมาให้แบบ ไม่อยากให้เราไปนอกระบบนะครับก็เลยนอกระบบเหมือนแค่ เอา เอกสารไปให้เอาอะไรอะเอาบัตรประชาชนหรือเอาเล่มไปให้อย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะยึดของเราไปก็ได้นะแต่ว่าอันเนี้ยแค่เอาเล่มไปให้แล้วก็ลงข้อมูลไว้แล้วก็เอาเงินมานะครับแล้วก็มาผ่อนแต่ว่าเราต้องผ่อนคืนเขาด้วยจริงๆนะไม่ใช่ทิ้งลงทิ้งรถนะไร้ความรับผิดชอบแบบนั้นไม่เอานะเพื่อนๆนะ ประมาณนี้รายได้พนักงานประจำ 15,000 ขึ้น เจ้าของกิจการ 15,000 ขึ้นก็โอเค 15,000 นะครับ พนักงานประจำต้องทำงาน1 ปีขึ้นไปนะครับผ่านการทดลองงานแล้วนะครับ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการต้อง3 ปีกรณีเปลี่ยนกิจการนับอายุกิจการต่อเนื่องได้เฉพาะในสายธุรกิจเดียวกันนะครับอายุ ไม่เกิน20 ปีเมื่อรวมระยะเวลาการผ่อนอ๋อรวมด้วยนะ ไม่ได้แก่มากอ่ะอย่าแก่มากอ่ะประมาณนั้นแต่ก็ อายุไม่เกิน20 ปีเมื่อรวมระยะเวลาผ่อนเราผ่อน4 ปี มันก็ไม่เท่าไหร่เนาะเอกสารอ่ะตามนี้ เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่อีกทีก็ได้ครับอันนี้ไม่ซีเรียสแล้วหลักๆคือเพื่อนๆต้องผ่อนให้ได้ส่วน อัตราดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 24% เนี่ยน่าจะเป็นกรณีที่ เรากู้ยาวเกินตัวอย่างมันแค่4 ปีไงแต่ว่าถ้ากู้หลายปีมันอาจจะดอกเบี้ยสูงนะครับเพื่อนๆอย่าไปเอาหลายปีมากๆเกินไปนะครับหรือไม่ก็ปรึกษาเจ้าหน้าที่ก่อนว่า 24% เนี่ยมันต้องกี่ปีนะครับอยากได้ต่ำกว่านี้เอา12เนี่ยผมว่าดี24เนี่ยผมว่าไม่ดีแล้วไม่ควรละ12เนี่ยถือว่าถูกแล้วก็สมเหตุสมผลนะครับ แต่อย่าลืมนะต้องเอามาหาเงินจริงๆนะไม่ใช่ว่า เอาไปจำแล้วก็ไม่มาส่งนะอย่างนี้นิสัยไม่ดีไม่เอานะครับต้องสู้นะเพื่อนๆต้องสู้หน่อยนะอันนี้เหมือนแบบให้เงินเรามาหมุนต่อลมหายใจนะครับสู้เขานะเพื่อนๆนะใครที่เดือดร้อนอยู่นะครับ ประมาณนี้ข้อมูลพวกนี้เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ได้แล้วกันหรือว่าอ่านเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับผมไม่อยากให้มันเกิน10 นาทีโอเคตามนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ ผมว่าสมเหตุสมผลอยู่เพื่อนๆลอง ลองขอดูใครขอที่อื่นไม่ได้ลองขอที่นี่ดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับกดเข้ามามันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวฝาก YouTube หน่อยใกล้จะแสนแล้วผมอยากได้แสนมากๆอยากได้โล่ชิบหายเลยเพื่อนๆก็ตอนนี้ 92,000 แล้วนะครับฝากกดติดตามกดสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็คลิปไหนที่มีประโยชน์ก็เข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะมีลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับก็สมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับมีทุกใบเลยนะครับที่ผมรีวิวไว้นะครับในช่องแล้วก็มีเก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada นะครับบัตรเครดิตมีหลายใบมากนะ TTB UOB KTC มีหมดนะครับผม ทำ Affiliate กับเขานะครับแล้วก็ สินเชื่อนะครับเกียรตินาคินรีไฟแนนซ์บ้านนะครับสินเชื่อบ้านนะครับอันนี้ก็ดีนะครับลองขอดูใครขอที่อื่นไม่ได้เรามาขอออนไลน์ดูนะครับแล้วก็บัตรเครดิตออนไลน์มีทุกใบเลยนะครับ ก็ทุกใบก็คือส่งเรื่องไปลงข้อมูลแล้วก็ส่งเรื่องไปนะครับเดี๋ยวเขารับเรื่องก็ติดต่อกลับมาแล้วก็คุยกันว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ อุปกรณ์ไอทีนะครับ มือถือซื้อออนไลน์ได้นะครับประกันรถยนต์ซื้อออนไลน์ได้สินเชื่อนะครับB2S C1 Top Supermarket SB Furniture มีทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ตามนี้ครับสู้ๆครับทุกคน